สวัสดีครับผมกลับมาพบพ้อนะครับฟาร์มร่มไผ่อีกคือเก่านะครับ สำหรับช่องนี้นะครับก็เป็นช่องใหม่นะครับผมที่ผมสร้างขึ้นมานะครับ ก็ เนื่องจากว่านะครับช่องเก่านะครับติดปัญหาหลายๆอย่างนะครับ ก็ บ่ทันสามารถเฮ็ดต่อไปได้นะครับ ก็เลยตัดสินใจมาเฮ็ดช่องใหม่นะครับ ก็ฝากพี่น้องนะครับก็แฟนคลับหรือ FC นะครับที่ เป็น ที่ไปติดตามช่องเก่านะครับผมก็ฝากให้กลับมาติดตามช่องใหม่ของผมนำนะครับผม ครับ สำหรับ ท่านใดที่เขามาติดตามนะครับช่องใหม่แล้วผมก็ ขอขอบคุณหลายๆนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจคนเฮ็ดคลิปนะครับผมก็ซอยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องใหม่ผมนำเด้อครับผมเพื่อสิได้ลงคลิป ให้พี่น้องนะครับได้เบิ่งกันเรื่อยๆนะครับผม ครับผมสำหรับมื้อนี้นะครับก็ต่อจาก คลิปล่าสุดนะครับช่องเก่าก็จะเป็น คลิปที่แม่ไก่เพิ่นขึ้นไปฟักนะครับผม ตอนนี้เพิ่นก็ให้ลูกออกมาแล้วนะครับประมาณ 2-3 แม่นะครับผมก็ได้ลูกประมาณ30ตัวนะครับ ก็ทยอยเอาลงมาเรื่อยๆก็ จะประมาณ 50-60 ตัวนะครับ แล้วก็ผมก็ไปสั่งนะครับจาก ฟาร์มข้างๆนะครับผมก็คือ ลูกไก่บ้านศรีสะเกษนะครับฟาร์มเพิ่น สั่งมา50ตัวนะครับตอนนี้ผมก็ เอามาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับ ไก่อนุบาล คือการเริ่มต้นใหม่นะครับผม ก็คือ ทั้งช่อง YouTube นะครับ กับการเลี้ยงไก่ ชุดนี้ผมก็สิขุนนะครับผมเข้าไปเลี้ยง กับเพื่อเอาไปขายในช่วงเทศกาลครับ ซึ่งก็เป็นเทศกาลปีใหม่นะครับก็เป็นเวลา จากนี้ไปก็ประมาณ4เดือนนะครับ ผมก็สิเลี้ยงให้ได้ ตามมาตรฐานครับที่พ่อค้าเพิ่นรับซื้อ การเลี้ยงก็คือให้หัวอาหารนะครับ ไก่น้อยก็ให้หัวอาหารไก่น้อยไปก่อนนะครับ ในช่วงเดือนหนึ่ง เราจะค่อยเปลี่ยนสูตรอาหารนะครับค่อยผสม ให้เพิ่นกินในช่วง เขาระหว่างเดือนที่2เดือนที่3นะครับ แต่ผมสิอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งกันไปเรื่อยๆนะครับผม สำหรับคลิปมื้อนี้ผมก็เอา บรรยากาศใหม่ๆนะครับผมจาก ที่ผม ได้เริ่มเฮ็ดช่อง YouTube ใหม่นะครับก็คือเริ่มใหม่ไปนำกันเลยนะครับ สำหรับพี่น้องนะครับที่ติดตามช่องเก่ากันนะครับผมก็ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการประชาสัมพันธ์นะครับให้ พี่น้องที่เคยติดตามในช่องเก่านะครับกลับมา ติดตามในช่องนี้นำนะครับผม ก็สิได้ส่วนใหญ่ก็สิได้ลงคลิปในช่องนี้นะครับ เพราะว่าช่องเก่าผมอาจจะปล่อยไว้ไปก่อนนะครับ รอการอุทธรณ์ เมื่ออุทธรณ์ผ่านนะครับ ผมก็สิลงพยายามลงคลิปทั้งสองช่องนะครับผม เพื่อให้พี่น้อง FC ทั้ง ช่องเก่าแล้วก็ช่องใหม่นะครับได้เบิ่งคลิปนะครับได้ติดตามเนื้อหาสาระดีๆนะครับทั้งสองช่องไปเลยนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับผมก็ มีการขยายนะครับ คอกอนุบาล ก็ทางนี้ตอนนี้ผมก็เฮ็ดใหม่ขึ้นมาอีกหลังหนึ่ง อีกคอกหนึ่งนะครับ เอามารองรับไก่นะครับผมว่าคอกนี้ บ่น่าจะรองรับได้นะครับเพราะว่ามันเริ่มแออัดนะครับเพราะว่าไก่มันจะทยอยลงมาในคอกเรื่อยๆนะครับ สำหรับนี่ก็เป็นไก่เหลืองหางขาวนะครับก็ ปล่อยเพิ่นออกมานะครับเพราะว่า ไก่ชุดนี้นะครับ ก็กำลังขุนหัวอาหารนะครับผมก็บำรุงเพิ่น เอาไว้ขายช่วงเดือนธันวานะครับผม ไปฮอดมกราตอนนั้นผมว่า ก็ น้ำหนักก็คงสิได้นะครับส่วนตัวใดที่เพิ่นงามๆผมก็จะเก็บไว้เป็นพ่อพันธุ์นะครับแม่พันธุ์ไป ใช้ในปีหน้านะครับ ส่วน ไก่พวกนี้ก็จะมีไก่บ้านมาผสมนำนะครับผมก็เลี้ยงคู่กันนะครับ ไก่ก็เริ่มทยอยออกขายออกเรื่อยๆนะครับผมก็เหลือบ่ค่อยหลายแล้วในตอนนี้ ผมก็ ต้องหาไก่ชุดใหม่เอามาลงนำนะครับ เพื่อ สิไว้ขายในช่วงเทศกาลนำ นะครับ เนี่ยครับคอกที่ผมเฮ็ดใหม่นะครับผม เอาไว้รองรับไก่อีก100ตัวนะครับ นี่ก็ใช้งบบ่แพงนะครับผมก็ลงทุนแค่500นะครับผมซื้อตาข่าย เป็นนี่ครับ เป็นพลาสติกที่ว่าเป็นลวดนะครับเป็นลวดเป็นพลาสติกหุ้มลวดนะครับก็สิมีความแข็งแรงนะครับกันแมวได้ บ่ทันได้เสร็จสมบูรณ์นะครับเหลือเฮ็ดประตูให้เพิ่นนะครับ ไก่ก็ ใกล้สิฮอดกำหนดเพิ่นมาส่งนะครับก็ประมาณวันที่4ที่5นะครับก็เอามาส่ง ก็เฮ็ดท่าไว้นะครับ ก็เลี้ยงขุนนะครับผม ไว้ขายตอนปีใหม่พอดีนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับก็เป็นการมาบอกข่าวพี่น้องนะครับว่า ผมได้เฮ็ดช่อง YouTube ช่องใหม่แล้วฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้เฮ็ดคลิปต่อไปนะครับ สำหรับมื้อนี้ขอลาพี่น้องกันไปก่อนนะครับผมสำหรับผู้ที่เข้ามาติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อสิบ่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับผมเพื่อจะเป็นคลิปหยังนั้น ก็ให้พี่น้องรอติดตามกันแล้วกันนะครับสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ